สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Jinna นะครับผมในตำแหน่ง mid lane นะครับผม ปกติไม่ค่อยได้เล่น mage นะ เกมนี้ก็จัด mage สักหน่อยนะครับผม โอเคไปลุยกันเลยเนาะฝั่งเรานี่ก็ฮีโร่ค่อนข้างโอเคนะครับผม มีเซเนียลมาเล่นคู่กับผมแล้วคู่กลางครับแต่ฝั่งตรงข้ามก็มีตัวจับอย่างทางของอารัมเนาะน่าจะเล่นลำบากอยู่เกมนี้ ต่อต่อไปก่อน แต่เกมนี้ผมต้องออกตัดเลือดนะ ถ้าไม่ออกมาน่าจะแย่เลยนะครับ อืม เขาเวลสองละ ลิเลียก็โป๊ค่อนข้างแรงนะผมว่า ค่อยๆเล่นก่อนก็ได้ นี่ เอาเรื่องอยู่ โอเค ล่างไหวไหมอ่ะ ฟอร์เรนเจอกับ ทางของมูหลาดน่าจะโดนแกล้งพอสมควรครับ บนก็ไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่า มานาผมจะหมดวะ กลับก่อนได้ไหมอ่ะ ผมกลับไปเติมมานาก่อนนะครับ ออกตัดเลือดชิ้นสองเลยก็ได้นะ อุ้ยสวยอยู่ หืม ผู้ลิงคีนะครับผม อ้าวเรียบร้อยเลย ล่วง ได้มาหนึ่ง ผมว่าเปิดได้ปะ เฮ้ยแต่ล่าง ไม่ได้ล่างไม่ได้เอ้ย หืมจะได้จัด แต่มูลาด มูลาดของข้ามจะสี่แล้วนะ ช่ำปะเนี่ย มูลาดเรา ไม่ใช่ดิ ฟอร์เรนเราช่ำหรือเปล่า แต่อยากได้ดาร์กมากกว่าวะ ถ้าเอาไปแล้วอะเอาไว้ด้วยนะประเด็น โอเค ค่อยๆเล่นก่อนก็ได้เนาะ อุ้ยมูลาดมา กลับก่อนนะครับผม ก็แลกๆกันมานะครับ แต่เราได้มาคิวหนึ่งเนาะ การเงินเราก็นำอยู่นิดนึง ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ไม่ได้ คือถ้าเอาง่ายๆ คือถ้าเทลยืนดีๆบอกเลยว่าเกมเนี้ย เทลไม่ไม่ค่อยมีตัวล้วงเทลนะผมว่า ถ้าเทลยืนดีๆนะครับ ซีเนียลซีเนียลโดดได้นะ โอเคล่างลง ได้ไหม ผมว่าเล่นต่อไม่ได้แต่ลิงไปวะ เรียบร้อยล่วง โอเคหัวระเบิดเนาะ อุ้ยเจอตอ โอ้เรียบร้อยเลย เชี่ยโดดไปเจอตอครับผม โอเคสวยนะ เอาแล้วเริ่มวะเริ่มวะ เริ่มทรงมาวะผมไปเคลียร์กลางก่อน ตอนนี้ไอเทมผมก็ไม่ค่อยมีนะ จนจัดๆเลยนะครับผม ต้องได้แล้วปะ ได้มาตัวหนึ่งนะ แต่บน โอ้บนป้อมแตกเลยนะครับ คุ้มเปล่าวะ ฮายาเล่นเทลแล้วล่วงเลยนะครับ โซโล่ไปเนาะ หรือเปล่าวะ โดนโซโล่หรือเปล่า เอรอนดอร์มาครับ ค่อยๆเล่นก่อนเนาะ กลางสองบนหนึ่ง โอเคมันไปกันวะ ใส่เกาะให้เพื่อน ลิงเข้า แต่โดนหนักอยู่นะผมว่า ได้ปะ โหไม่ได้เลย ขาดนิดเดียวนะ เสียดายจัด ถ้าเซเนียลมีโดดนะเมื่อกี้ไอ้แต่เราได้กลางถ้าได้กลางก็คุ้ม อย่างน้อยก็ไล่เนาะ โอเค สวยอยู่ตัดเลือดผมได้ละ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ถอยก่อนได้ไหมอ่ะ ต่อไปออกเป็นกระทาดูดเลือดดีกว่า จะได้เอามายืนนานๆ โอเคได้อยู่ ได้อยู่นะ ผมเริ่มแรงละ รีบไปก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวจะตายซะ ลิงแรงมากเลยนะ ผมเห็นคีแตกค่อนข้างง่ายเลย ลิงเรา อืม ยังไม่กล้าเดินนะ ตอนนี้ในแมปหาอยู่ โอ้โห ล่างสอง ผมเห็นอยู่ล่างสอง มีโดดว่ะ ผมว่ามีโดด โอเค สวยอยู่ ชิ่งไปอยู่นะ แต่ก็เจ็บอยู่อะ สวย เฮ้ย ลิงเข้า ได้ปะ อุ้ย ได้เลยว่ะ สี่ตัว โอ้ หวานหวานเลย เดี๋ยวเข้ากลางคนนึง เวฟ เวฟกลางเข้าเนาะ แต่น่าจะเอาป้อมต่อไม่ได้นะผมว่า ค่อยๆเล่นก่อนนะครับ เฮ้ย โดนจับไปเนี่ย ไม่โดนเนาะ โอเค ต่อไปอากอนี่เลยครับผม อากอนี่ช่วยเผานะครับ ให้จินน่า เข้าจังหวะสองอ่ะ ผมพยายามเข้าจังหวะสอง เข้าจังหวะแรกไปไงก็ไม่คุ้มมาโดนจับนะครับ บนสองโดนจับด้วยเซเนียล อุ้ย โอ้โห แรงจัด โอ้โห ไม่ตายนะ ไม่ถึงด้วยนะครับ skill เสียดายมาก ให้ยาเตะรอดเฉยเลยนะครับ เอ้า โห แล้วเพื่อนแม่งไปไอ้นี่ไง เขานึกว่าเราตามแน่เลยดูทรงละ โอเค ผมกลับไปเติมมานาก่อน ตอนนี้เทลก็ตังค่อนข้างมาอยู่นะครับ เอ่อ กลางสองล่างหนึ่ง กลางสองล่างหนึ่ง อารามน่าจะอยู่ในพุ่ม ดูจากทรงก็รู้ละ โดนสวนปะนะ พอได้อยู่นะ แม่อย่างชอบเลยว่าเอาไม่ตายด้วย เอาบนได้ไหมอ่ะ ต่อบนได้นะผมว่า เอาดิ อุ้ยโหแรงจังอุ้ยแรงจังวะ เอ้ยเดี๋ยวนะผมโดนอะไรอ่ะแป๊บนึง ฮายาเหรอเอ้าเมื่อกี้ฮายาล้ำเหรอ ไอ้ผมงงแล้วตกใจเลยนึกว่า damage มูลาดนะเมื่อกี้เนี่ยนึกว่า ulti มูลาดโอ้โหแม่งแรงจัดๆเลยนะครับ โอ้งงจริงงงจริง ผมออกมงกุฎก่อนดีกว่าค่อยออกดาบนะค่อยออกดาบปักนะครับ จริงๆไปออกควอตการ์ดก็ได้นะควอตการ์ดก็ทำให้เราถึกขึ้นครับ นี่ไอเทมควอตการ์ดก็ก็คุ้มนะผมว่า แต่ผมยังไม่ได้มีโอกาสกดแข่งเลยเมื่อกี้แม่งแบบกดแข่งไม่ทันเลยนะครับนึกว่าจะรอดนะก็เลยไม่ได้กดเนาะ เหี้ยแม่งตกใจเลยแรงจัดๆเลยนะครับงงมากนะเมื่อกี้นี้เกิดขึ้นนะ โอเคเราลุยกันต่อ เฮ้ยเหมือนจับ เพราะตายหรือเปล่าไม่ตายด้วยนะ นัวตายไปสองนะครับเอา dark ได้นะผมว่า แต่ไม่น่าจะจบนะครับ ผมเอา dark น่าจะโอเคว่ะ น่าจะยังจบไม่ได้นะครับผม ต้องระวังฮายาละอันตรายจัดๆเลยนะครับ โอเคฟอร์เรนอยู่บนนะ อุ้ยข้างล่างอุ้ยโดดปะนะ เอ้ยได้ว่ะเฮ้ยตึงตึงอยู่ตึงอยู่ เอ้ารอดเหรอ เชี่ยรอดเฉยเลยนะ ป้อมกลางถอดไปแล้วเอาบนก่อนก็ได้เนาะ เสี่ยวฮายาเตะดิอันตรายอยู่นะฮายาเตะตอนนั้นกดอันตีอะหมดดงเลย ชิหายแล้วไม่มีคนรับด้วยนะ เซเนียลลง รอก่อน เอาบนก่อนก็ได้นะผมว่า เสี่ยวพลาดนะ เอาจริงถ้าพลาดก็ไม่คุ้มอ่ะ อุ๊ย ผมจะโดน ฉันไม่ได้วะ เอาชิบหายละ เทลล่วงเลย เอา เดี๋ยวนะ จะล่วงเอานะเพื่อนๆ ใจเย็นก่อนนะครับ มงกุฎผมยังไม่ได้นะ ถอยก่อน รอดาร์กก่อนก็ได้นะครับ รู้สึกว่าจะเล่นยากๆนะ เกมนี้ เริ่มยากละ ลิงต้องเข้า ลิงต้องหาเข้าสักตัวหนึ่งอะ มงกุฎยังไม่ได้เลยเลยครับ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ คือให้ฟอร์เรนไปรับจับไหม ซีเนียลโดด น่าจะตายยากอยู่ อุ้ย โหแรงจัด อุ้ยแรงจริงอะนะ มูล่า แรงมากนะครับ โอเค เซเนียลมีโดด เก็บโดดไว้อยู่นะ เกียร์ก็แข่งทัน โอ้ นิดเดียว นิดเดียวจริง โอเค สวยครับผม เอ้ย จบไหมเนี่ย เรียบร้อยเลย จบนะครับ แล้วใครจะไปจบก็จบอะ ผมกลับกันก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะจบได้อยู่ เฮ้ย แต่คลิปไม่ดันวะ หมายจบได้ไหมเนี่ย เหมือนอารัมจะเกิดนะครับ คลิปเพิ่งจะไปถึง เอ้ย ได้อยู่ เอาจบเลยนะครับผม จบ จบได้เนาะ จบได้ โอเค เพื่อนจบเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Jinna นะครับผม ในตำแหน่ง mid lane นะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ผมหยิบมา เกมนี้ก็เล่นค่อนข้าง โอเคอยู่นะครับ ก็เห็นเพื่อนหยิบเซเนียลผมก็หยิบ Jinna มาด้วยนะครับ แต่ว่า ก็เล่นค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับผม หาหาจังหวะเข้าจังหวะสองเอาเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Jinna นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กดฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย